สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ โอ้สุดสัปดาห์ค่ะ ดูซีรีส์เรื่องนั้นเสร็จไปดูอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะ นอนดึกค่ะเสียงแหบอีกแล้วนะคะ ก็สำหรับเรตติ้งแล้วก็กระแสตอบรับของซีรีส์เรื่องดารารักนิรันดร์นั้นเรียกได้ว่ามาเกินความคาดหมายเลยนะคะ ส่วนหนึ่งเนาะถ้าความคิดเห็นของหวานเองหวานว่าเรื่องนี้มันดูง่ายอ่ะเพื่อนๆแล้วก็ดูแล้วให้อารมณ์ดีนะคะ ตลก ตลกนางเอกนะคะ น่ารักมากเลยอีซูซินนะคะ ในบทของหลิงเหมียวเหมียว แล้วก็ด้วยเสียงด้วย character นะคะของอีซูซินมันเข้ากับตัวละครตัวนี้มากๆเลย ถือได้ว่าเหมาะสมแล้วก็อยู่ใน comfort zone ก็เลยทำให้เรื่องมันออกมามันก็มีหลาย ๆ อารมณ์นะคะ แต่ที่พวกเรามั่นใจได้ก็คือนางเอกไม่ตายแน่นอน คือมันสามารถจะ reset ขึ้นมาได้เนาะมันคือฉากนางเอกเสียชีวิตเนี่ยเอาเป็นว่าในระบบเนาะ <laughs> คือโอ้โห3ตอนแรกก็เกือบจะ10 ครั้งไปแล้ว แต่ก็ reset จึ๊กจึ๊กจึ๊กขึ้นมาได้ตลอดเลยนะคะ ก็ถือได้ว่าขำดีค่ะ นางเอกหลิงเหมียวเหมียวนั้นนะคะ เข้าไปเป็นคุณหนูหลินวี่ซึ่งเป็นคุณหนูที่แบบขี้วีนขี้บ่นแล้วก็ปกติแล้วเนี่ยจะอายุไม่ยืนโดนฆ่าตายอย่างโหดร้ายทารุณจากมูเซิงอะไรประมาณเนี้ยดังนั้นนางเอกของเราก็มีภารกิจเนาะมีทั้งภารกิจย่อยภารกิจหลัก ภารกิจเสริมนะคะมา ไม่ทำก็ไม่ได้ขำนางเอกมากเลยนะคะ ไม่ทำก็ระบบก็จะ reset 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 อยู่นั่นแหละค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นละครแนวผ่อนคลายแล้วกันนะคะ จากที่เราดูหนักๆมาหลายเรื่องแล้ว แล้วบางเรื่องก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่หนัก แต่ตอนจบโคตรจะหนักเลยนะคะ ก็มีมาหลาย ๆ เรื่องแล้วเช่นเดียวกันนะคะ ก็ทำให้เรื่องนี้ซึ่ง on air พร้อม ๆ กับเรื่องราวของหญิงสาวอัญมณีนะคะ เรื่องราวหญิงสาวอัญมณีที่น้องเจ้าลู่ซือกับคุณหลิววี่หนิงแสดงเป็นนางเอกแล้วก็พระเอกนั้นนะคะ ก็ถือได้ว่าเรื่องนี้ยังคงมีเรตติ้งนะคะที่สูงกว่าดัชนีความนิยมเนาะเท่าที่ปรากฏอยู่แต่ต้องบอกวันที่ไปก่อนนะวันที่ 3 พฤศจิกายนนะคะ ก็เรตติ้งของทางเรื่องนี้ค่ะดารารักนิรันดร์นั้นยังสูงกว่าทางด้านม่านมุกม่านหยกนั่นเองนะคะ แต่จริงๆก็มีข่าวลือมาหลายๆกระแสเหมือนกันนะเพื่อนๆ แต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยหาเวลาว่างไปหาอ่านข่าวอีกทีนึงนะคะ ซึ่งดูเหมือนว่าในบางแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียของจีนเนี่ยเขามีการบล็อกคอนเทนต์ของน้องเจ้าลู่ซือนะคะ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับละครเรื่องนี้ แล้วก็แบบกิจกรรมของน้องเจ้าลู่ซือ แต่ณจุดนี้เดี๋ยวแอดวานขอเวลานิดนึงนะคะ เดี๋ยวต้องไปหาอ่านข่าวก่อนต้องไปอ่านมาทั้ง 3 เว็บไซต์ใหญ่ๆ แล้วเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังนะคะ ก็นอกจากนี้แล้วนะคะ เรื่องนี้เองเนี่ยก็มีดารานักแสดงท่านอื่นไม่ว่าจะเป็นติงวี่ซีรวมอยู่ด้วยนะคะ จูฉีตันก็น่ารักมากๆ แล้วก็ยังมี นักแสดงรับเชิญอีกนะคะที่สวยๆมากๆอย่างคุณเฉินตูหลิงมาเรื่องนี้ก็ถือได้ว่าได้รับคำชมเยอะมากเช่นเดียวกันนะคะก็สำหรับอีซูซินนั้นนะคะเรื่องนี้ก็ปีนี้ก็เป็นจีน costume โบราณเรื่องแรกของน้องเขาที่ on air เช่นเดียวกัน <laughs> ในปี 2024 นะคะนี่ก็มา on air เป็น quarter แบบสุดท้ายเลยคือ2เดือนสุดท้ายก่อนจะสิ้นปีแล้วนะคะก็มาจริงๆก็ดีนะคะถือได้ว่ามาสร้างความสนุกให้กับพวกเรานะคะแล้วก็เรื่องนี้ไม่น่าจะพลิกโผไปได้นะในส่วนของตัวการ์ตูนต้นฉบับเองก็จบดี happy นะเพื่อนๆหวานว่ามันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้อง มาสร้างให้เจ็บปวดอีกอะปะแต่ก็อย่าเพิ่งไว้ใจค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวนี้อะไรๆมันก็เกิดขึ้นได้นะคะนี่ก็โดนเลียงเลียงเลียงกันมาเลยอะหลายๆเรื่องแล้ว <laughs> จบแหกนิยายซึ่งเป็นนิยายซึ่งจบดี happy มากงงส่วนนวนิยายที่จบแบบ sad ending เศร้าๆก็จบตามนิยายงง ร้องไห้ต่อเนื่องมากเลยนะคะปีนี้แต่ว่าไอ้เรื่องไหนก็ตามที่แบบงานต้นฉบับมันจบไม่ดีจบแบบเศร้าอะไรเงี้ยเรายังพอรับได้ มันมีเหตุมีผลของมันแล้วก็ต้นฉบับมันก็เป็นอย่างนั้นมาเพราะฉะนั้นสร้างให้มันจบเหมือนในนิยายก็ไม่มีใครไปด่าได้นะคะแต่ว่าพอนวนิยายจบดีแล้วพอมาเจอละครจบไม่ดีนะคะมันก็ทำให้เกิดกระแสที่แบบเราควรจะด่านะคะด่าผู้ผลิตนี่แหละไม่รู้คิดอะไรอยู่เพราะฉะนั้นอย่างเรื่องนี้ดารารักนิรันดร์นะคะนวนิยายก็จบดีมากๆนะเพื่อนๆนางเอกของเราก็ยังคงใช้ชีวิตแบบ professional ของเธอต่อไปในสังคมเมืองใหญ่ของเธออยู่นะคะแล้วก็ที่สำคัญเองนะคะก็ได้เจอไว้เจอมูเซิงด้วยเพื่อนๆค่ะเอาละค่ะก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าในเวอร์ชันละครจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับการคัดเลือกนักแสดงนะคะในเรื่องนี้ถือว่าโอ้ยเหมาะสมหมดเลยนะคะแต่ว่าทางด้านของอีซูซินเองก็โดนโจมตีเช่นเดียวกันแต่หวานว่ามันไม่ใช่น้องเขาเสแสร้งหรืออะไรหรอกคือพวกชาวจีนน่ะถ้าใครมีเสียงเล็กๆเนี่ยนะคะก็จะโดนแบบว่าเอ้ยแกล้งว่าเสแสร้งทำเป็นเสียงน่ารักน่ารักเป็นเสียงสองหรือเปล่าอะไรเงี้ยเสียงสองเสียงสามหรือเปล่าแต่ถ้าสังเกตเนาะการพูดการจาแล้วก็เสียงของอีซูซินมาโดยตลอดเนี่ยก็คือเสียงเป็นอย่างนี้ แล้วจะไปให้อีซูซินทำอย่างไรล่ะก็เสียงเขาเป็นอย่างนี้นะคะไม่ว่าจะไปออกอีเวนต์หรือว่าจะไปถ่ายรายการวาไรตี้เรียลลิตี้อะไรต่างๆเนี่ยคือเสียงอีซูซินเขาเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็จะไปโทษว่าแบบทำเสแสร้งแกล้งทำเสียงให้เป็นน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยก็ถือว่าไม่ค่อยยุติธรรมกับน้องเขาเท่าไหร่ก็สวรรค์เนาะโชคชะตาสร้างมาให้เสียงเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะก็เอาเป็นว่าจริงๆแล้วตัวละครที่อีซูซินแสดงอย่างตรงเป็นหลินเหมียวเหมียวแล้วก็ไปเป็น ตัวโกงในเรื่องอะนะคะ ในนิยายแต่ว่าอย่างไรก็ตามเดี๋ยวก็กลายเป็นนางเอกเนาะเพื่อนๆเพราะว่าจะเปลี่ยนชะตาชีวิตได้นะคะก็ถือได้ว่าจริงๆแล้วก็สะบักสะบอมเช่นเดียวกันแต่ว่ามันเป็นการสะบักสะบอมที่แบบพวกเรารู้อยู่แล้วว่าคือตัวละครตัวนี้ไม่ตายยังไงก็ไม่ตายนะคะแต่มันก็จะแทรกฉากที่มีความซาบซึ้งอะไรลงไปด้วยแล้วก็ทัศนคติที่แบบคือนางเอกของพวกเราก็ตั้งใจจะช่วยตัวละครแล้วก็มีความแต่เต็มใจอ่ะมีความแบบแสดงให้เห็นถึงจิตใจอันดีนะคะแม้กระทั่งพระเอกอย่างมู่เซิงเองก็ยังเห็นถึงจิตใจอันดีของคุณหนูคนนี้เลยอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ความตลกมันก็อยู่ตรงที่ต้องเป็นตัวของมู่เซิงด้วยที่แบบพยายามจะฆ่านางเอกแบบฆ่าไม่ยากด้วยนะฆ่าแล้วฆ่าอีกฆ่าซ้ำฆ่าซากฆ่าอยู่นั่นแหละซึ่งก็ทำให้พวกเราก็หัวเราะไปเรื่อยๆนะคะแต่จริงๆแล้วคือบทนางเอกก็คือน่าสงสารนั่นเองเพียงแต่ว่าพวกเรารู้สึกขำก็เพราะว่าเรารู้ไงว่านางเอกไม่ได้ตายจริงเพื่อนๆเดี๋ยวก็แบบ reset ฟื้นขึ้นมาอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะส่วนติงวิซีเองในเรื่องนี้นะคะก็ถือได้ว่าคืออาจจะเป็นด้วยบทละครนะหวานว่าบทละครไม่ค่อยส่งน้องติงวีซีสักเท่าไหร่นะคะน้องเขาได้เล่นมามีโอกาสได้เล่นเป็นพระเอกมาแบบเยอะอะเรียงกันมาเลยหลายๆเล่มหลายๆเรื่องแล้วนะคะเพียงแต่ว่ามันยังไม่มีบทอะไรที่แบบมันสามารถจะดันน้องติงวีซีของพวกเราให้แบบว่าทะลุเป็นผู้แตกขึ้นไปนะคะคงต้องรอไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ส่วนใหญ่ที่น้องเขาได้รับบทจะเป็นบรรยากาศแบบโรแมนติกเนาะ comedy เบาๆสบายๆอะไรประมาณนี้ค่ะถึงแม้ว่าจะเน้นไปที่จีน costume โบราณเป็นส่วนใหญ่ก็ตามจากผลงานที่พวกเราได้ดูเนาะก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปนั่นเองนะคะประสบการณ์ชีวิตของมู่เซิงนี้ก็มีความซับซ้อนเนาะในโลกของปีศาจสัตว์ประหลาดอะไรแบบนี้จริงๆเขาตระกูลมู่เราก็เห็นแซ่แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะเขาเป็นนักล่าสัตว์ประหลาดแต่ว่าเขาเป็นลูกครึ่งนะเขาเป็นลูกครึ่งปีศาจค่ะดังนั้นด้วยตัวเขาเองด้วยอะไรเองเนี่ยมันก็จะมีความขัดแย้งไปทุกหนทุกแห่งที่เขาไปถึงนะคะแม้กระทั่งสภาพจิตใจแล้วก็ความคิดของตัวเองนั่นเองเพราะว่าตัวละครมู่เซิงเป็นตัวละครที่มีความหวาดระแวงค่ะแต่ว่าก็หวงแหนพี่สาวของตัวเองโคตรๆเลยนะคะ มู่เหยามู่เหยารักมู่เหยามากๆเลยค่ะก็เลยทำให้หลิงเหมียวเหมียวนะคะต้องทนทุกข์ทรมานมากมายเพื่อที่แบบจะชนะใจเขาให้ได้ต้องปลอดภัยให้ได้นะคะถ้ากำจัดเขาไม่ได้ก็ต้องชนะใจเขาให้ได้นี่ก็คือความคิดของนางเอกของพวกเรานั่นเองค่ะตัวของ มู่เซิงนั้นทำไมจะต้องคอยฆ่านางเอกอยู่เป็นประจำนะคะก็เพราะมู่เซิงนั้นเข้าใจว่าเหมียวเหมียวเนี่ยคือต้องมาเป็นศัตรูที่คอยมาลอบสังหารนะคะพี่สาวสุดที่รักของเขาเพราะฉะนั้นแล้วตัวมู่เซิงเองเนี่ยเห็นว่าอุ้ยตายแล้วใหญ่คนนี้เป็นอันตรายต้องฆ่าให้ตายฆ่าให้ตายอยากฆ่านางทุกวินาทีเลย ความตึงเครียดนะคะมันก็เลยเกิดขึ้นนั่นเองเพราะว่านางเอกของพวกเรานั้นก็ต้องพยายามจะโอ้ยออกห่างให้ได้หรืออะไรให้ได้แต่บางทีมันก็ออกไม่ได้นั่นเองนะคะส่วนนะคะนางเอกในนิยายนั้นนะคะรับบทโดยจูฉีตันค่ะน่ารักมากเลยนะคะตัวเล็กตัวน้อยหุ่นบางแล้วก็หน้าตาดีนะสำหรับหุ่นดีมากๆเลยจูฉีตันนะคะนอกจากนี้ยังมีพระเอกในนิยายนะคะนั่นก็คือหยางซือเจ๋อนั่นเองค่ะก็ไม่ค่อยเห็นผลงานเขาแบบว่าเท่าไหร่ในลักษณะที่เป็นตัวผู้ชายแบบ1-2อะไรแบบนี้นะคะก็มาเจอเรื่องนี้ก็ถือได้ว่าโอเค มีการเขาเรียกว่าอะไรดีนะมีการไฮไลท์หน้าเด่นมากเลย <laughs> แต่ว่าหน้าตาหวานๆดีนะคะก็เป็นคนหล่อในระดับหนึ่งทีเดียวค่ะก็ถือได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะแล้วก็ต้องคู่กันในนิยายนั่นแหละคู่กับจูฉีตันนะคะในบทของมู่เหยานั่นเองค่ะทีนี้ทางด้านของนักแสดงสมทบที่ต้องพูดถึงก็คือคุณเฉินตูหลิงนะคะก็ทำให้เรื่องนี้น่าดูมากขึ้นไปอีกแต่เดี๋ยวเราอาจจะมีนักแสดงรับเชิญเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะที่จะมาเป็นปีศาจตัวโตๆมีพลังเยอะๆให้พวกเราได้ดูกันเรื่องนี้มีทั้งหมด32ตอนนะคะมันจะเพิ่งเริ่มได้แบบแป๊บๆเองค่ะเราต้องให้เวลานิดนึงนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะเพื่อนๆที่เมืองไทยล่ะค่ะชอบดูเรื่องนี้กันไหมเอ่ยนะคะช่วยกระตุ้นเรตติ้งเรื่องนี้ด้วยไหมนะคะ <laughs> ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆรักษาสุขภาพดีๆนะคะสวัสดีค่ะ